สวัสดีครับนักศึกษาครุศาที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ไม่มีกล้องนะครับเพราะว่าครูลืมกล้องไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็ไอหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ครูทํามาสาหรับพวกเราเด็กครุศาโดยเฉพาะนะครับเผื่อว่าเราจะไปอัดแอปใช้สําหรับการเขียนแผนการสอนการเขียนเอกสารการสอนประกอบการสอนอะไรทำนองนี้นะครับเวลาเราไปฝึกสอนหรือว่าเวลาเราบรรจุจริงนะครับอ่ะเท้าความนิดนึง เวลาพูดเรื่องการเขียนเนี่ยสมัยเรียนประถมเรียนมัธยมนะครับหรือว่าเรียนปชอะไรเงี้ยท่านทุกครูเคยเจอมาเนาะครูภาษาไทยส่วนมากชอบบอกพวกเราว่าการเขียนความเรียงหรือจะบางที่เรียกว่าเรียงความเนาะความเรียงเรียงความก็ช่างเถอจะอะไรสักอย่างก็เถอะเนาะการเขียนความเรียงหนึ่งหน้าประกอบไปด้วย3ย่อหน้าซึ่งมันดูแปลกๆเนาะเราเคยคิดนะว่าสมมุติว่าหนหน้าเต็มมันมี27บรรทัดเนี่ย ถ้าแบ่งมาสามย่อหน้าจริงย่อหน้าแรก2บรรทัดย่อหน้าสุดท้ายอีกสองบรรทัดยี่สิบเจ็ดลบสองลบสองเนาะก็เท่ากับยี่สิบเจ็ดลบสี่ยี่สิบเจ็ดลบสี่เหลือเท่าไหร่วะยี่ยี่ยี่เท่าไหร่วะยี่สองยี่สามวันนี้เนาะอ่ะูก็เลดเล่นไม่ถูกหรอกเคยคิดไหมว่าอีย่อหน้าตรงกลางซึ่งมันย่อหน้าเนื้อหาเนี่ยมันยาวปลาไปยี่สิบกว่าบรรทัดเลยเหรอย่อหน้าเดียวนะไม่ใช่หลายย่อหน้าด้วยนะย่อหน้าเดียวนะ่ะยี่สิบกว่าบรรทัดเลยเหลือมัดูแปลกแปลกเนาะดังนั้นอ่ะคราวนี้เราจําใหม่นะครับจําว่า อยากจาว่า3ย่อนหน้านะครับถ้าเราจําว่า3ส่วนจะดีกว่านะครับจะได้ aviation, มไม่ต้องสับสนนะครับการเขียนความเรียงหรือว่าการเขียนบทความการเขียนเอกสารการสอนอะไรก็เถิดนะครับการเขียนแผนการสอนอะไรก็ตามนะครับเราจำไว้เลยนะครับว่าไม่ว่าเราเขียนอะไรก็ตามให้เราแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับเนาะอย่าลืมนะครับให้เราแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งกาส่วนนําเรื่องส่วนที่2ก็คือเนื้อเรื่องส่วนที่3ก็คือปิดเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าเทียบกันง,ง่ายๆกับการเขียนแผนการสอนก็คือว่าส่วนนําเรื่องเนี่ยก็คือการนําเข้าสู่บทเรียนไงเนาะว่าเวลาที่เราจะสอนเด็กในชั้นเรียนเราจะนําเข้าสู่บทเรียนโดยใช้กลว,วิธีการไหนในการนําเข้าสู่บทเรียนนะครับถึงเช่นสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราจะสอนเรื่องการประกอบลําโพงเนาะ ว่าเอ้ยทาไงต่อลําโพงแล้วมันลาโพงจะเสียงดังเสียงดีไพเราะจแจมแจ๋วเสียงกล้องกลางวันโอ้เสียงดีงามเออดีงามง่ายๆเนาะก็เราก็มาคิดก่อนเอ๊ะว่าเวลาเราเข้าไปในห้องเรียนที่เราสอนเด็กปอชอสอนเด็กเทคนิคเนี่ยเราจะนําเข้าสู่เรื่องยังไงดีเนาะเพื่อจะสอนเด็กเรื่องวิธีการประกอบลําโพงอ่ะล้วก็มาคิดมุกละเช่นว่าเราก็ซื้อลําโพงมาสัก3 3ตัวเนาะเสียงห่วยเสียงดีเสียงเลิศ สามตัวเลยแล้วก็เลือกเอาเพลงที่วัยรุ่นชอบอะ่ะเพลงอะไรก็ได้ที่วัยรุ่นชอบนะครับตอนแรกก็เปิดจากลำโพง,งเสียงห่วยๆก่อนเนาะเสียงกระแตกมั่งซ่าม,มั่งอะไรอย่างเงี้เนาะอ่านี้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวละเอาลำโพงตัวที่เสียงดีกว่าแล้วก็สุดท้ายเลยลำโพงตัวที่เสียงเลิศสุดใช่ไหมลองเปิดดูแล้วก็ลองถามนักเรียนดูว่าเอ้านักเรียนลำโพงตัวไหนเสียงเวิร์กสุดอะไรอย่างเงี้นะครับแน่นอนเด็กมันก็จะต้องบอกว่าตัวสุดท้ายเนาะเสียงเวิร์กสุด,สดแล้วอะไรอย่างงี้นะครับแล้วเราคว่าเห็นไหมล่ะ บางทีอ่ะก็ไม่ได้ความเพราะไม่เพราะก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเพลงอย่างเดียวเนาะแต่ว่าลาโพงกับองค์ประกอบสำคัญเนาะแล้วนักเรียนอยากรู้ไหมว่าแล้วอีลําโพง3ตัวนี้มันมีวัสดุมีชิ้นงานมีชิ้นส่วนอะไรบ้างที่มันทําให้เสียงต่างกันวันนี้เรามาแกะลาโพงดูกันดีกว่าเนาะเนี่ยนี่แหละครับแลว้วก็การนําเข้าสู่เรื่องทําให้เด็กอยากรู้หรือว่าเออเนาะทำไมลําโพง ตัวนี้ถึงเสียงดีตัวนี้มันเสียงไม่ดีและไอ้ที่ันแพงกว่าถูกกว่านะมันแพงกว่าถูกกว่าเพราะอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับอ่าแล้วเราค่อยเข้ามาสู่เรื่องจริง,รงๆเนะเาะอ้าวแล้วเข้าสู่เรื่องแล้วก็สอนโดยตามสเต็ปของเรานะครับตามสเต็ปตามสเต็ปตามสเต็ปนะครับอย่างเช่นแบ่งเป็น5สเต็ปก็อ่าสเต็ปหนึ่งสองสามสี่ห้าทำตอนนี้ครับแล้วก็ตอนสรุปเราก็ค่อยบอกก็เห็นไหมนักศึกษานักเรียนถ้านักเรียนประกอบลำโพงได้เองทําเองเป็นแล้วเนี่ยรู้แล้วว่าเราจะต้องไป ซื้อชิ้นส่วนแต่ละชิ้นจากแหล่งไหนบ้างถึงจะได้ราคาประหยัดคุ้มค่าที่สุดคือของคุณภาพดีแต่ราคาประหยัดที่สุดอะไรนะครับแล้วก็เอามาประกอบแล้วเนี่ยต้นทุนเท่านี้เองเสียงแจ่มแจ๋ม,มากแล้วก็ทาเป็นยี่ห้อของเราเองนั่นแล้วก็เอาวางขายประกอบอาชีพของเราได้ในที่สุดประมาณนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือการสรุปเรื่องนะครับอ่ะคราวนี้มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยครูก็นั่งเสืร์หานุครูก็นั่งเสืร์หา,นะค,รรหาครูก็เสืร์อะไรไม่เสรืร์ครูก็เสิร์เขาว่านายแบบเต็มตัวปรากฏว่าเป็นภาพนายแบบใส่กากเกลในตัวเดียวตึมเลยนะครับกว่าจะเจอภาพนี้เนาะที่เป็นภาพประกอบในการมาอธิบายพวกเรานะครับจะง่ายๆเลยการเขียนความเรียงหรือการเขียนงานหนึ่งชิ้นจะเป็นแผนการสอนก็นตามบทความอะไรก็ตามนะครับครูใช้คําง่ายๆว่าความเรียงแล้วกันนะครับ การเขียนคาเรียงหนึ่งช kind of ิ้นเนี่ยประกอบด้วยสส่วนนะครับก็เหมือนกับคนเรานี่แหละเนาะประกอบด้วยสส่วนคือหัวตัวตีนจําง่ายๆเลยนะครับหัวตัวตีนนะครับหัวตัวตีนส่วนหัวหรือส่วนนําเรื่องเนี่ยก็คือการนําเข้าสู่เรื่องการนําเข้าสู่บทเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับนำเข้าสู่เรื่องเนาะวิธีการนาเข้าสู่เรื่องเนี่ยเราต้องนําให้เหมือนกับคนหน้าตาดีนะจะผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะเป็นสเปคเนาะ คนหน้าตาดีคนหนึ่งเราต้องนึกภาพว่าเออคนต้องหน้าตาแบบไหนถึงจะหน้าตาดีหน้าตาดีแบบว่าเราเดินสวนกับเขาในฟิลเจอร์แล้วเราหันหลังกลับอ่ะหูแม่งหน้าตาดีว่ะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเนาะคล้ายๆการการนําเข้าสู่บทเรียนหรือการนําเข้าสู่เรื่องก็เช่นเดียวกันนะครับเราต้องนําให้ผู้เรียนเขารู้สึกว่าเออเนื้อหาวันนี้น่าสนใจเนื้อหาน,นี้อยากเรียนหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นปมปัญหาให้ชวนสงสัยน่าติดตามใครรู้ต่อไปอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็ส่วนนำเรื่องนะครับ อ่าส่วนที่2คือส่วนส่วนเนื้อเรื่องนะครับส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยแนะนําว่าเราควรจะแบ่งเป็นประเด็นย่อยๆก่อนนะครับอย่างน้อยสัก4ี่ห้าหประเด็นทานองนี้เป็นต้นนะครับแล้วเวลาเราเขียนถ้าสมมุติว่าเราเขียนประความความยาวหนหน้านะครับอ่าหประเด็นที่เราวางไว้เมื่อกี้เนี่ยเราควรจะเขียนโดยยึดหลักว่า1ประเด็นมี1ย่อหน้าหรือจําง่ายๆอีกมุมหนึ่งก็คือ1ย่อหน้ามีแค่1ประเด็นเท่านั้นนะครับจําให้ดีเนาะครูพูดช้าๆนะครับ หนึ่งย่อหน้ามีแค่หนึ่งประเด็นนั่นแปลว่าถ้าเราจะเปลี่ยนประเด็นใหม่หรือกำลังจะขึ้นประเด็นใหม่เราควรขึ้นย่อหน้าใหม่เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งย่อหน้ามีแค่หนึ่งประเด็นเท่านั้นนะครับในเรื่องเดียวกันอาจจะมีประเด็นย่อยๆที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่สัก4ี่สห้าหกหัวข้อไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วสุดท้ายคือส่วนปิดเรื่องนะครับปิดเรื่องให้คนประทับใจเอาไปใช้ต่อ อะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครูให้เอาข้อความที่ครูโพสต์ลง Facebook ของครูนะครับมาให้ดูเนาะว่าครูแบ่งส่วนแบบนี้หรือเปล่านะครับอ่ะและคราวนี้เวลาที่เราจะเขียนการการนำข้าสู่เรื่องเนี่ยเราจะเขียนยังไงนะครับการนำข้าสู่เรื่องเนี่ยเราจะต้องจำให้ดีเนาะเราจะต้องนำเข้าเรื่องนะครับอย่านำออกนอกเรื่องเนาะเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างว่า เรื่องการประกอบลำโพงใช่ไหมครับเราก็เอาลาโพงไปประกอบเปิดเพลงให้เด็กนักเรียนฟังเสียงไหนดีกว่ากันเสียงไหนไม่ดีลองดูไหมข้างในอะไรมันต่างกันทำนองน,นี้นะครับในเรื่องการนําเข้าสู่เรื่องอ่ะและการนําออกนอกเรื่องมันยังไงเคยมีนิ <c oughs> นสิตเขียนชนี้ก็ได้นิสิตนะครับเอกภาษาไทยนะครับสอนสอนแน่นอนก็ต้องสอนภาษาไทยเนาะสอนเอกปฐมเข้าห้องไปก็นำเข้าสู่เรื่องครับ แล้วก็เขียนตัวเลขบนกระดานสมมติว่าเขียนเลขหนึ่งเนาะแล้วก็ถามนักเรียนนักเรียนเลขหนึ่งตัวเดียวเนี่ยเป็นหลักอะไรหน่วยสิบร้อยพันค่าอะไรเงี้ยแน่นอนนักเรียนก็ตอบว่าหลักหน่วยค่าครูอ่าเขียนตัวที่สองหลักอะไรหลักสิบเขียนตัวที่สามหลักอะไรหลักร้อยเขียนตัวที่สี่หลักอะไรหลักพันเอาละดีมากนักเรียนวันนี้ครูจะสอนเรื่องพันท้ายนรสิงอย่างเงี้ยครับแบบนี้ เรียกก็นำออกนอกเรื่องโอเคนะครับดังนั้นนำเข้าสู่เรื่องคือการนำเข้าสู่เรื่องนะครับไม่ใช่การนำออกนอกเรื่องนะครับการนำเข้าสู่เรื่องเนี่ยอย่ายืดยาวเกินไปเนาะบางคนนำเข้าสู่เรื่องยาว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 จนคนเริ่มงงๆและตกลงมึงกำลังนำเข้าสู่เรื่องหรือมึงเข้าเรื่องเรียบร้อยแล้ววะเนี่ยเนาะดังนั้นอย่ายาวเกินนะครับเอาแค่พอดีพองงามเนาะการนำเข้าสู่เรื่องเนี่ยมีวิธีการนำเข้าอย่างมีศิลปะเยอะแยะเลยเนาะ อาจนำด้วยคำถามนะครับตั้งเป็นประเด็นปัญหาอย่างตอนแรกเนี่ยของคลิปนี้เนี่ยครูก็พูดถึงว่า,าสมัยที่เราเรียนประถมเรยนมัธยมเนี่ยครูหลายคนก็ชอบพูดว่ามีสามย่อหน้าเนาะแต่เราคิดบ้างไม่ว่าสามย่อหน้าจริงเหรอย่อยหน้ากลางยางไปไหมเรามาจำใหม่ดีกว่าประมาณนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เรียกว่าการตั้งเป็นประเด็นปัญหานะครับการยกคําคมสุภาษิตการนําด้วยเ,ออเพลงอาจจะยกเนื้อหาไปสักท่อนก็ได้นะวม่ต้องเปิดเพลงนะครับ บทสนทนาการขิดการวิพจน์อันนี้ครูหมายถึงว่าถ้าเราเขียนเป็นเป็นแผนการสอนหมายถึงถ้าเราเขียนเนาะเวลาเราเขียนนี่เราไม่สามารถเอาเอาเพลงทั้งเพลงเขียนลงไปได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเราอาจจะยกมาแค่ บางท่อนก่อนเนื้อเพลงก็ได้แต่ว่าเวลาที่เราสอนจริงเราอาจจะเปิดเพลงทั้งเพลงก็ได้เพราะหนึ่งคาบประมาณห้นาทีเนาะเพลงก็ประมาณสานาทีก็พอมีเวลาอยู่นะครับเนาะดังนั้น,ะน,ะนะการนําเข้าสู่เรื่องอะไรก็ได้ครับที่สามารถโยงความคิดของผู้เรียนเข้าสู่สิ่งที่เรากําลังจะสอนได้นะครับถือว่าเป็นการนําเข้าสู่เรื่องที่มีศิละปะทั้งสิ้นนะครับแล้วเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะต้องลําดับเนื้อหาให้ดีเนาะอย่างเช่นสมมุติว่า บทความชิ้นนี้สมครูสมมติบทความก็แล้วกันเนาะเป็นบทความความเรียนนะครับชิ้นนี้เนี่ยเราจะพูดเรื่องประโยชน์ของผลกล้วยเนาะว่าเออการกินกล้วยเนี่ยมันได้วิตามินได้ประโยชน์ยังไงแต่เราก็ไปคน้นค้นต่อว่าเออเว้ยแต่ว่ากล้วยแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีคุณประโยชน์ต่างกันนะนะครับดังนะั้นอ่ะสมมติว่าเราแบ่งซอยเป็น7ย่อหน้านะครับย่อหน้าที่หนึ่ง เป็นย่อหน้านำเข้าสู่เรื่องอันนี้ฟังให้ดีนะครับเพราะครูไม่ได้เอาภาพปร,ประกอบนะครับจะงงนิดนึงคือถ hall, ้าเป็นในห้องเนี่ยครูจะให้เพื่อนออกมายืนหน้าห้องคนนึงนะครับแล้วครูก็จะชี้ชี้หัวชี้ตัวชี้ตีนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สมมุตมิว่างานเขียนชิ้นนี้นะครับแบ่งงบจิตย่อหน้านะครับย่อหน้าที่1ก็คือย่อหน้านำเข้าสู่เรื่องนะครับแล้วก็ย่อหน้าที่7เป็นย่อหน้าปิดเรื่องโอเคอ่ะ ย่อหน้าที่1เราอาจจะพูดทำนองว่ากล้วยเป็นผลไม้ไทยราคาถูกขาซื้อง่ายได้ทุกดูดกาลและก็มีประโยชน์มากมายประมาณนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือการนําเข้าสู่เรื่องก่อนครนี้พอมาย่อหน้าที่2 3 4 5าี่หเนาะย่อหน้าที่เท่าไหร่บ้างนะส3 4 5 6 5ี่ห้าหย่อหน้าน,านี้คือย่อหน้าที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับย่อหน้าที่2เนี่ยเราอาจจะพูดถึงเฉพาะประโยชน์ของกล้วยหอมย่อหน้าที่3ก็กล้วยน้าําว้าย่อหน้าที่4กล้วยเล็บมือ ยอนหน้าที่5กล้วยไข่ย้อนหน้าที่6กล้วยหินอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเนาะแต่นั้นอีกล้วย5กล้วยที่เรายกมาเนี่ยเป็นกล้วยสุกปกติที่ยังไม่ได้ผ่านการแปรรูปถูกไหมก็ถือว่าเนื้อหาอยัางเป็นเรื่องเดียวกันนะครับก็คือ,อยังเป็นกล้วยที่กินและมีประโยชน์เหมือนกันเพียงแต่ว่าเรากําลังจําแนกแค่นั้นเองว่ากล้วยแต่ละชนิดนั้นมีประโยชน์ต่างกันอย่างไรอะไรเป็นจุดเด่นของกล้วยแต่ละชนิดแต่สมมุติว่า ถ้าเราย่อหน้าที่1นะครับพูดถึงอ่ากล้วยมีประโยชน์นะจ๊ะอเอาง่ายๆเนาะยอหนาที่2ประโยชน์กล้วยหอมย่อหนาที่3แล้ว่กล้วยน้ำวา้าล่ะมีอะไรดีบ้างยอหนาที่4กล้วยไข่ก็ไม่แพ้กันนะยอหน้าที่5กล้วยลับมือก็เหมือนกันย่อหน้าที่6ไปกล้วยแขกเนี่ยนี่เียกว่านอนกเรื่องเพราะกล้วยลำดับ1ถึงกล้วยลำดับ4 เป็นกล้วยที่ยังไม่ได้แปรรูปแต่กล้วยลําดับ5ถ้าเสิร์ฟเป็นกล้วยแขกนี่นั่ก็กล้วยแปรรูปโอเคไม่เกี่ยวกันนี่เรียกว่านอกประเด็นนะครับอย่าลืมนะครับอ่าแล้วก็ย่อหน้าที่7ก็คือย่อหน้าปิดเรื่องดังนั้นจึงเชิญชวนคนไทยทุกคนมารับประทานกล้วยกันเถอะเพื่อพวกเราทุกคนจะได้มีสุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยเออหนึ่งย้อน้ามี1ประเด็นแล้วเนี่ยเมื่อกี้ลองนึกถึงกล้วยที่คุยตัวยอย่างนะครับ แต่รายย่อหน้ามันจึงต้องสัมพันธ์กันด้วยนะครับถ้าย่อหน้าใดย่อหน้าหนึ่งออกไปฉีกเป็นกล้วยแขกหรือย่อหน้าใดย่อหน้าหนึ่งเฉกเอ้ยโทษไม่ใช่เฉกฉีกนะครับฉีกไปเป็นกล้วยกล้วยอะไรเดียกล้วยบทชีอะไรอย่างงี้นะครับนั่นเรียกว่านอกเรื่องไม่สัมพันธ์กันแล้วนะครับเนื้อหาไม่ได้เกี่ยวโยงกันเลยแบบนั้นอย่าให้มีนะครับอ่ะถ้าเราเขียนเป็นรายงานทางวิชาการส่รงครูส่งอาจารย์หร,รืรอาารวิชาไหนก็ตามนะครับ เราควรจะมีการอ้างอิงด้วยนะครับเพื่อให้งานของเรานั้นดูน่าเชื่อถือมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับการมีมุมมองแปลกใหม่นั้นดีนะครับแต่มุมมองแปลกใหม่จะต้องไม่ใช่มุมมองแปลกประหลาดต้องไม่ใช่มุมมองที่แบบอย่างเช่นตอนแรกเรามีศีลธรรมอันดีอยู่แล้วเรามีมุมมองแปลกใหม่ไม่กูจะต่อต้านศีลธรรมกูรังเกียจศีลธรรมแบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้เรียกว่าเลวโดยสันดานเนาะดังน,นั้นมีมุมมองแปลกใหม่ได้แต่อย่าแปลกประหลาด มุมมองแปลกใหม่เช่นอย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างพวกเราในห้องนะครับว่าเวลาเราอ,อกหักเราทําไมเราจึงคิดแค่ว่าเราเสียใจโดนเขาหลอกเขาไม่รักเราแล,แล้วเราเสียใจมากเลยทาไมเราไม่คิดในมุมตรงกันข้ามบ้างว่าเราควรจะดีใจต่างหากเพราะว่าการที่เขาทิ้งเราไปนั่นแปลว่าเขาไม่ได้รักเราไงและการที่เขาไม่ได้รักเรานั่นก็แปลว,ว่าเราเสียคนที่ไม่ได้รักเราไปหนึ่งคนเราหน้าดีใจด้วยซ้ำไม่ใช่หรือแบบเนี้เลยก็มีมุมมอง อีกแบบที่คนอื่นอาจจะไม่ได้มองโอเคนะครับแบบนี้ได้เนะาะขณะนี้แล้วตอนปิดเรื่องบ้างล่ะตอนปิดเรื่องเนี่ยอย่าปิดเรื่องด้วนเกินเช่นเขีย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 น,นไปสมมติว่ามี7จ็ดยานาแบบเมื่อกี้เนาะยหนาที่ 7, เป็ดไปยานาปิดเรื่องเนาะพอยนาที่7จบแล้วคําเดียวไม่ได้เขียนที่อะไรเลยแบบนี้เรียกว่าสัน้นห้วนเดินจุดจู่โอเคไม่รู้เรื่องนะครับบางคนตรงกันข้ามเลย ไม่ห้วนก็จริงแต่ยกตัวอย่างประกอบเพิ่มเข้าไปอีกการยกตัวอย่างประกอบเพิ่มเข้าไปอีกนั่นแปลว่าเรากําลังทําให้มันกลายเป็นเนื้อหาอีกรอบนะครับอันนี้อย่าลืมเด็ดขาดน,นะครับวิธีสรุปมันมีเยอะแยะนะครับดังนั้นเราอาจจะใช้วิธีการให้ข้อคิดให้คําแนะนํายกจํานวนสุภาษิตคำประพันธ์อะไรก็ได้ครับทิ้งคําถามาเช่นเมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วท่านยังคิดจะเชื่อน้ําคําของนักการเมืองผู้โป๊ปด ตอนแหลชัดชั่วเหล่านั้นอีกหรือทำนองนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการทิ้งคําถามไม่คิดว่าเออวะกูยังเชื่อมนอีกเหรอวะทานองนี้เป็นต้นนะครับอ่าอันนี้ปิดท้ายเนาะให้ข้อคิดนิดนึงนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยได้เขียนหนังสือเนาะแต่นั้นเราลองหัดเขียนหนังสือนะครับการหัดเขียนหนังสือเนี่ยมาทำให้เราได้อ่านสองรอบรอบที่1ก็คือตอนที่เราอ่านและรอบที่2นะครับก็คือตอนที่เราจดนะครับแต่นั้นมันช่วยเราจํา ได้ดีขึ้นนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าตัวอย่างงานเขียนที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับว่าตัวอย่างงานเขียนที่ครูเขียนโพสต์ลงไปเนี่ยที่ว่าเราจะแบ่งเป็นส่วนความนาำส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนสรุปมันเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาล่ะครับมาดูกันอันนี้เป็นโพสต์ที่ครูโพสต์เมื่อเช้านี้เลยเนาะคำาเมื่อเช้าหมายถึงวัน พระรหัสที่11กุมภาพันธ์2564นะครับตื่นเช้ามาลืมตาตื่นปุ๊บอ่ะวันนี้มันตุวจีนี่นาอะไรเงี้ยนะครับครูก็เลยนลึกถึงตอนที่ปู่กับยา่าครูยังมีชีวิตอยู่นะครับอ่ะยอหน้าแรกอันนี้ครูแบ่งเนี่ยทุกคำที่เราโพสเฟสบุ๊คนอนก็ไม่ได้ฟิกอะไรมากนะครับการแบ่งสัดส่วนก็เลยอาจจะดูแบบเออดูทำไมส่วนความนำเยอะดูดูเยอะจังอะไรเงี้ยนะครับอ่ะส่วนความนำคือย่อหน้านี้นะครับครูก็พูดเกินก่อนตอนพ่อปู่คือครูเรียกปู่ว่าพ่อปู่ไง ตอนพ่อปู่ยังมีชีวิตเราไม่เคยเห็นพ่อปู่ไหว้เจ้าไหว้ตรุดไหว้เชงเม้งแม้แต่ครั้งเดียวเราเคยถามแม่ย่าว่าทําไมพ่อปู่ไม่ไหวเจ้าแม่ย่าบอกว่าขี้เกียจทําเราถามพ่อปูอ่ว่าขี้เกียจทําอะไรพ่อปู่บอกว่าไม่อยากเชือดหมูเชือดไก่แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทําให้เรารู้ว่าตอนนี้คือตรุษจีนคือขนมเข็งของแม่ย่าอ่ะอันนี้คือส่วนนําเรื่องเพราะครูต้องการจะพูดถึงขนมเข็งคือด้วยกาที่ครูอชอบกินเนาะชอบกินนม พูดใหม่นมเข่งครูคือขนมเทียนนะแต่ว่าครูในนี่ว่าขนมเข่งไงอะ่ะต่อคราวนี้เข้าสู่เรื่องแล้วครั้งแรกที่เรากินขนมเข่งเราชอบมากขนมอะไรอร่อยขนาดนี้มิใหญ่ไม่ยากจะบอกไปสิบครั้งร้อยครั้งว่ามันคือขนมเทียนเรากับพี่ๆก็เรียกมันว่าขนมเข่งอยู่ดีอะ่ะยอหน้าส่วนต่อมาเออ,เอ,อก็ยังเป็นเเรื่องอยู่เนาะหลังจากนั้นทุกปีหรือทุกครั้งที่อยากกิน แม่ยาจะต้องทำขนมเข็งไส้เค็มให้หล,ลานๆกินเสมอจนตอนนี้ก็ไม่เคยเจอขนมเข็งที่ไหนอร่อยเท่ามือแม่ย่าเลยอ่าและคราวนี้ก็ย่อหน้าปิดเรื่องนะครับปิดเรื่องเลยสิ่งที่ครูต้องการที่สุดและถ้าเป็นไปได้อยากให้แม่ย่าลงมาจากสวรรค์มาทำขนมเข็งให้หลานกินอีกเอาแต่ไส้เค็มนั่นแหละเพราะขนมเข็งแม่ยา่าอร่อยที่สุดในโลกแล้วเห็นไหมครับนี่ก็คือการแบ่ง สัสดส่วนเนาะการแบ่งสัสดส่วนนะ่ะมันทําให้คนอ่านน่ะเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นเวลาที่เราเรียบเรียงหรือลําดับความคิดเนี่ยเราก็สามารถเรียบเรียงหรือลําดับความคิดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับคือเราจะไม่ใช่คนที่เขียนเองงงเองอะ่ะ เราเคยเจอไหมเขียนๆไปแล้วก็กุเริ่มงงๆและหายย่อหน้านี้กูต้องเขียนทียอะไรบ้างวะนะครับปนกัไปเรื่อนะ่ะเนาะไอพวกที่เขียนย่อหน้ายาวๆมักมีปัญหานี้แหละคือนึกอะไรได้เขียนนึกอะไรได้เขียนาาเขียนมือระหว่างที่อมือจับปากกาเขียนเขียนอยู่แล้วก็นนี้ผมไม่ตีนแย่ปลั๊กไฟแล้วไฟช็อตแล้วมือกระตุกอะไรประมาณนั้นเนาะดังน,นั้นในย่อหน้าเดียวก,กันปนเปรอะก,กันไปเสียทุกเรื่องเชียวนะครับดังน,นั้นจะไม่ไดีเนาะเราแบ่งสับส่วนแบบนี้แบ่งเป็นย่อหน้าแบ่งเป็นประเด็นนะครับเวลาที่เราเขียนเราจะไม่งง เราจะไม่สับสนนะครับอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ครูเขียนวันที่9กุมภาพันธ์นะครับครูก็ใช้วิธีการแบ่งสัดส่วนคล้ายกันนั่นแหลนะเนาะเป็นหัวตัวตีนนะครับหัวตัวตีนนะเพียงแต่ว่าคือการโพสต์เฟซบุ๊กไงมันไม่ใช่การเขียนบทความนะครับดังน,นั้นมันจึงไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบของย่อหน้าที่มีสาระไปเสื้ทุกย่อหน้าอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับเพียงแต่อย่างน้อยมันก็ยังเห็นมันโครงร่างนะว่า อ๋อแล้วก็มีส่วนความนำมีส่วนเนื้อหาแล้วก็มีส่วนสรุปเหมือนกันนะครับอ่ะด่วนนี้เนาะการสอนออนไลน์เทอมนี้บางทีก็ทําให้เรายิ้มได้แม้เราใช้การอัดคลิปเพื่อลดปัญหาสัญญาณเด็ดของลูกศิษย์ไม่เสถียรแต่กระนั้นด้วยคําที่ครูเหงาบางคาบเราจะรัดลูกศิษย์ออนไลน์กันเพื่อถามสารทุกสุขดิบแซลมั่งหยอกมั่งไปตามเรื่องแต่บางทีก็ครูคะหนูไม่ได้ยินคะ่ะครูครับครูเงียบไปนานแล้วนะครับ ะไรนะพูดดังหน่อยเสียงระเบิมากเลยนะครับครอกแครกครอกแครกครอกแครกแตกๆวูวูว,วูแว่นแวนแวนอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ครูครับจุ๊บวิ่งไปห้องน้ําครับเดี๋ยวมาแม่หนูเรียนอยู่เดี๋ยวไปทําให้นั่นใครนะ่ะครูจริงหรือเปล่าจะมาเล่าเรื่องาวแม่ไหมสารพัดสาร,พสารพเพและรวมถึงข้อความอินบ็อกครูคะครูอย่าพิ่งทอนนะคะเดี๋ยวเราก็ได้กลับมาเจอกันในห้องแล้วคะ่ะบางทีก็มีข้อเสนอแนะอีก อาจารย์คะในคลิปบางช่วงอาจารย์พูดเร็วคะ่ะหนูขอยกรอบหนูโทรหากันเลยกันนะคะสนุกดีเหมือนกันครับกอดคอสู้ไปด้วยกันครับครูก,กับลูกศิษย์แน่ยเห็นไหมจบประมาณนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นนะครับพวกเราอย่าลืมกลแลว,วิธีการเขียนง่ายๆที่ครูพูดให้ฟังแบบฉบับดูย่อที่สุดแล้วอันนี้นะครับเนอะอย่าลืมนะครับอ่ะทวนอีกนิดนึงเนาะ ก็คือเราแบ่งเนื้อหาเป็น3ส่วนก่อนเนาะเปิดเรื่องให้เก๋น่าตาดีที่สุดในโลกเขียนเนื้อหาให้หุ่นดีมีซิกแพคแล้วก็ปิดเรื่องให้ตีนสะอาดตีนหอมไม่มีห้องกงฟูตอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเพื่อให้คนเขาดูหรือคนเขาเรียนกับเราหรือคนเขาอ่านเนื้อหาอ่านบทความอ่านข้อความที่เราเขียนแล้วเขาเข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วเขาก็อยากติดตามเรื่องของเรา ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับครูคิดว่าสัปดาห์หน้าเราน่าจะเจอกันในห้องได้แล้วนะครับครูครูหวังไว้อย่างนั้นครูหวังไว้อย่างนั้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับสวัสดีครับ